อาจจะมาจ้องตาเชอแล้วเห็นว่ามันมีความชุ่มชื้นในดวงตาเยอะ เลยดูเหมือนน้ำตาคลอแต่หนูไม่ได้น้ำตาคลอหนูไม่ได้ร้องไห้ หนูไม่ได้ร้องไห้นะหนูถ้าหนูจะไม่ ว่าหนูไม่นะ หรือกั้นขำขำหนูว่าหนูกั้นขำอาจจะกั้นขำจนน้ำตาคลอแบบ เกรงอยู่แล้วก็กั้นขำอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เกรงพี่แก้วขนาดนั้นนะแต่แบบให้ไปจ้องหน้าพี่แก้วในระยะแบบ กับจริงๆจ้องหน้ากับ member คนไหนก็ตามก็น่าจะเป็นนะคะในระยะแบบ หนึ่งฝ่ามือ ใช่ค่ะจ้องกันค่ะจ้องในระยะแบบ อยู่ในตู้แคบๆอะจ้องในระยะ วัดยังไงดีล่ะ ไม่เกิน ไม่เกินเนี้ย <laughs> อยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยหน้าพี่แก้วอยู่ที่หน้าเชออยู่แถวเนี้ยแล้วก็เนี่ยมองตาพี่แก้วอย่างเงี้ย ใครจะไม่เก่งถามจริง ตาชุ่มชื้นใช่ค่ะ แต่มีความเกรงใช่ค่ะก็คือแบบทำไงดีแล้วก็จ้องกันอยู่ในระยะเนี้ยแล้วก็แบบแล้วหนูก็ทัดผมแค่นี้ก็ ใช่ค่ะ แต่หนูไม่ได้ร้องไห้นะแต่หนูขำหนูอาจจะมีกั้นขำหนูแบบ น่าจะมีขำหรือกั้นหรือสักอย่างอะ น่าจะน้ำตาคลอจริงมั้ง จำไม่ได้แล้วแต่รู้แค่ว่า ก็ต้องหันไปคัดตัวเองแล้วแบบพอเถอะค่ะพอแล้ว <laughs> ให้หนูไปจ้องตา จริงๆจ้องกับใครอยู่หนูก็น่าจะเป็นนะคะ คือจ้องในระยะเออนั่นแหละจ้องในระยะนั้นนะทุกคน ฮะ เชอไม่ได้กลัวเชอแค่แบบว่ามันเขินอะมันแบบ กับใครหนูก็น่าจะเป็นแล้วเขาซีนเหมือนกับเฮ้ยจับผมให้เขาตอนแรกก็มองมองมองปลายผมนะคะ แล้วก็ ใช่ค่ะ ใช่จนเจอแบบว่าหันไปพอเธอได้พอแล้วพอแล้วนะพอเธอนะ